และในส่วนต่อมาเราก็จะมาทำบันไดลิงกัน บันไดเราก็จะใช้ไม้ประมาณนี้ สักสี่ขั้น และเราก็จะใช้ อันนี้บาก เพื่อว่าเวลาเรา เพื่อว่าแบบยังไงอะ เราเอาเชือก เราเอาเชือกพันอะมันจะได้ล็อกอยู่ แต่ไม่รู้มันจะช่วยได้ขนาดไหนนะ พอบากแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้ว่าน่าจะได้แหละ น่าจะเป็นแบบของเล่น หรือว่าจะน้องก็จะแทะ แทะแล้วก็ขาดเลย อืม น่าจะประมาณนี้ เราก็จะเอามาแขวนประมาณตรงนี้ นี่ นี่เป็นไง สวยเนาะ <laughs> นี่สวยมากดูดิ คนอะไรทำเองชมเอง อาน่า ทำเองก็ต้องชมเองแหละ เราจะได้มีกำลังใจในการทำงาน DIY นี่เป็นไง สวยมาก ส่วนตรงเชือกใช่ไหม เราคิดว่าเราจะติดกาวเอา ว่าแค่เชือกแค่นี้ก็น่าจะอยู่แล้วนะ เราก็จะได้บันไดลิงอยู่ฝั่งนี้ แล้วก็บันไดลิงที่แบบลิงลิงเลย <laughs> นี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นบันไดแบบนี้ บันไดแบบนี้มันจะดูโล่งไป เดี๋ยวเราทำราวบันไดต่อ เราก็จะใช้ตะเกียบ เราก็จะมาทำราวบันไดตรงนี้ ความสูงก็สักประมาณเท่าอันนี้แหละ อืม กำลังดีแหละเนาะ ทุกคนพร้อมดูกันหรือยัง ถ้าพร้อมดูแล้ว เราจะเอามาโชว์แล้วหลังจากที่เราห่างหายไปนานมากกับการทำราวบันได ตุ้มตุ้มตุ้มนี่เป็นไง มา ฝั่งนี้ก็จะเป็นบันไดลิง อันนี้ก็จะปล่อยไว้อย่างนี้แหละเผื่อน้องปีนตึ๊ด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 ขึ้นมาได้ หรือบางคนถ้าจะเอาไปทำก็เอาไปยึดได้นะ แต่แบบวัดขนาดให้มันตรงๆหน่อย แต่งานคิดสดแล้วก็โดนสดเลยแค่มีอุปกรณ์ เดี๋ยว อันนี้แบบมันยังไม่ มันยังไม่ได้ตกแต่งอะ เดี๋ยวเรามาดูหลังจากการตกแต่งแล้ว ว่ามันจะสวยขึ้นไหมหรือว่าแบบนี้ดีแล้ว มาดูกันเลย นี่ งานที่เราเสร็จสมบูรณ์ ที่เราบอกที่เราไปตกแต่งมาก็คือเราไป ปั้นเชือกติดหัวเสา <laughs> นี่แหละสิ่งที่เราตกแต่งก็คือปั้นเชือกติดหัวเสา เหมือนแบบมีไฟอะวิ่ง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  แต่จริงๆไม่ใช่มันก็คือแบบเอาเชือกมาปั้นๆให้แบบมันดูมีอะไร แต่จริงๆมันก็มีอะไรไง เนี่ยมันก็มีเชือกติดอยู่นี่ เห็นไหมนี่คือภาพเต็มๆเลย นี่เป็นบันไดลิง ตึ๊ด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  นี่ข้างหลังก็ไปเกี่ยวกับกรงได้เลย เพราะนี่เราไม่ได้ถอดออก นี่ บ้านข้างในนี่คือใหญ่มาก นี่คือ DIY สุดๆแล้ว เพราะว่าเราก็หาไม้ หรือว่าแบบมีไม้อย่างอื่นมาตกแต่งได้ก็ได้เลย เพราะว่ามันคือผลงานของเรานั่นเอง เดี๋ยวเรามาดู อินเสิร์ตสวยๆจากน้องส้มจี๊ดกันดีกว่า ก็จบไปแล้วกับ insert ของน้องส้มจี๊ดกับบ้าน DIY หลังใหม่ มันก็เป็นมันก็ประหยัดเราแล้วก็ถ้าเกิดว่างๆก็ น่านั่งทำอะเพราะว่างานแบบนี้มันต้องใช้เวลาค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็เป็นงานที่ ก็ละเอียดไหมก็ละเอียดสำหรับใครบางคนนะ บางคนก็คิดว่าแบบมันชิลๆมาก มันก็อยู่ที่ความถนัดของแต่ละคน แต่เราคิดว่า ถ้าทุกคนตั้งใจทำมันออกมาทุกคนก็คงแบบ ดีใจมาก แล้วก็แบบภูมิใจกับผลงานของตัวเอง เพราะว่าเราสร้างบ้านให้ลูกอยู่นั่นเอง ถูกไหม อุปกรณ์มันก็หาได้ง่ายๆ และสำหรับคลิปบ้าน DIY นี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปต่อๆไป และเรามาดูกันว่ารอบหน้า แต่ไม่รู้ว่าคลิปไหนนะ เราจะมา DIY อะไรกันอีก แต่คิดว่าน่าจะมีอีกแหละ เพราะว่า น้องๆชอบขอมาว่า เออพี่ช่วยทำบ้าน DIY ให้หนูดูหน่อย หนูอยากเอาไป ทำเป็นตัวอย่างก็ได้ก็เลยจัดไปให้หนึ่งอันก็คือ บ้านอันนี้ แต่ จะตั้งชื่อว่าบ้านอะไรก็ดูที่ปกคลิปได้เลยนะ และสำหรับวันนี้ Meein Channel ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย